โอเคนะครับเอากันสดๆเลยนะครับมีใครมีกระดาษนะฮะเอามาลองเล่นดูหน่อย ใครมีกระดาษไม่ใช้สักแผ่นอ๋อนี่ชีทแจกกันเลย
ครับแล้วได้ไหมครับ
นี่คือมีดมีคมนะครับอย่าเอาไปเล่นเองที่บ้านเด็ดขาดนะครับอันตรายมากนะครับ ผมจะใช้น้ำจากเหรียญคอนตัมอีกทีนะฮะ ไม่อยากบอกเลยว่าเล่นที่ไบเทคพลาดได้แผลมาสองแผล มันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ลวงโลกเรากำลังเจอยุคของไสยศาสตร์ลวงโลกด้วยเช่นหลายๆคนจะบอกว่าสามารถสักคนนะครับแล้วสามารถจะทำให้มีดดาบฟันไม่เข้าได้ฮะ ไม่รู้จักใช่ไหมนะครับ <laughs> นะฮะฉันถ้ามีโอกาสโชว์วิดีโอคลิปจะเห็นภาพเขาก็จะเล่นต่างๆว่าเนี่ยเอามาคัตเตอร์คมมากอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาคนที่สักมาแล้วก็ไม่สามารถฟันเขาได้นะครับ ผมโยนคัตเตอร์ทิ้งไปไหนแล้วล่ะ นะครับโอเคอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆมันเล่นได้หลายมุกมากๆเลยผมถามพวกนักมายากลมาในนั้นมีตั้งแต่เอามีดดาบพระใหญ่ๆมาเลยแล้วก็มาฟันให้ดูว่าฟันไม่เข้าแต่จริงๆแกสลับดาบ แกเอาดาบมาสองเล่มแกเอาดาบเล่มคมขึ้นมาโชว์แต่จริงๆแกก็แกล้งสลับเอาดาบเล่มทื่อขึ้นมาฉะนั้นที่คุณต้องทำคือคุณต้องเอามีดเนี่ยนะครับไปฝนให้มันทื่อ ให้มันทื่อเข้าไว้แต่มันมองดูมันก็จะดูเหมือนคมใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็ใบมีดเนี่ยไปซ่อน ทำเป็นเหมือนกับเป็นใบมีดใหม่แล้วก็ออกมานะครับถ้าเกิดอยากให้มันให้มันโชว์กว่านั้นคือในช่วงต้นเนี่ยก็คือฝนให้ให้ทื่อด้านหนึ่งแต่ข้างล่างทิ้งให้คมไว้ ฉะนั้นตอนแรกออกมาเนี่ยครับก็คือชักให้สุดแล้วก็ตัด ตัดด้วยตรงส่วนที่คม แต่ส่วนตอนที่มาทำอีกทีนึงก็คือเอาเฉพาะตรงที่ทื่อมาฟันก็ฟันไม่เข้า